ได้ไปกี่ร้อยแดงแล้วไข่มุกอ่ะ
ไม่ไม่กี่แดงเอง
นี่
หน้าหวานค่ะพี่ไข่มุกขอบคุณครับ
เบาหวานด้วย ขอบคุณค่ะน้องฝางสวัสดีพี่ลุกนะคะ พี่จิ๊บเหรอพี่เจพี่จี๊ด จี๊บแจ๊บ
สว่างมากขอบคุณครับ
ใช่ใช่ชุดร้องเพลงไม่ได้เปลี่ยน
หน้าหวานมากพี่ไข่มุกขอบคุณครับ กดติดตามกลับไปแล้วนะ
อีกสามสิบแดงทุกคนพี่ป๊อปสวัสดีค่ะ
ฮะ
ใช่มาช่วยกัน ลุ้นกำลังใจให้ยี่หวาต่อนะคะต่อจากเมื่อวาน โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ใส่อะค่ะทำผมไง
สวัสดีครับอาจารย์สมยศครับ
ยิ้มหวานๆใช่ค่ะพี่
หล่อสปายขอบคุณครับอาจารย์ เดี๋ยวช่วงบ่ายสามเราแสดงเป็นละครสั้นก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปลิเกต่อนะ คนเมื่อเช้าหายไปไหนมันหลับไปแล้วครับ
กลุ่มปิดกี่โมงซื้อได้ก่อนเที่ยงนะคะ
อันนี้เป็นครูเพลงหรือ
ก่อนเที่ยง รีบเข้าไปซื้อกลุ่มปิดกันนะใครยังไม่ได้ซื้อกลุ่มปิดอ่ะ
ทุกคนดูช่างดิช่างหล่อมากเลยเห็นไหม
เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะ
ช่างหล่อหล่อมากๆ
เออแล้วสีสีผมเข้ากับสีเสื้อกันด้วยสี
ใช่เพราะว่าชุดมันเป็นสีแดงไงชุดสูทจะเป็นสีแดง หล่อสปายสวัสดีพี่ พี่อ้อครับ
งานบ่ายค่ะแต่ว่า
วันนี้รับบทเป็นพระเอกแน่เลยใช่ครับอาจารย์ใช่ครับ
นักแสดงหลายคนไงต้อง ทำผมกันอะไรเงี้ย นักแสดงหลายคน
วันนี้รับบทเป็นอ่าตอนแสดงละครนะครับเป็นเป็นครูเพลงชื่อว่าครูดาวเรือง
วันนี้พี่กุ้งดูขวัญตลอดเลยเก่งมากพี่กุ้ง แต่หัวใจไม่ใช่ว่ารักที่ใจไม่งั้นไม่นิ่งแบบนี้โห
อ่ะ
เออใช่แหละเนาะพี่
รักนะรักนะ
ใช่แหละพี่ป๊อป
ขอบคุณครับพี่สาว
โอ้ขอบคุณพี่จุ๋มค่ะหนึ่งแดงยี่สิบเอ็ดแหละ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ หวานเวอร์ อืมสุดยอดเลย
ยี่สิบเอ็ดแล้วครับ
ช่างยังหล่อเลยดิ
มีทัดหูด้วย
อยู่ได้ยี่สิบเอ็ดแล้ว
แล้วก็เสร็จแล้ว
ห้องน้ำอะห้องน้ำอยู่ตรงโน้น
สวัสดีครับสวัสดีพี่แจ็คกี้สวัสดีครับ
ข้ามคืนเดือนเหงา เราที่เคยชมกัน แล้วเพลินใจฉัน
เราอยู่ท่ามกลางคนที่ร้องเพลงเพราะทุกคน
ใช่เราเลยไม่อยากพูดไงเพราะว่าแค่พูดก็เพี้ยนแล้วเราอะ
จำเนื้อไม่ได้เลย
เสร็จแล้วจะโอ้ยเสียงแห้ง
แม้ว่าต้องการเพื่อนคุย ฉันมีเจ้าที่ สนทนา
เนี่ย
ผู้ชาตอบถามตามประสา
หืม
และเลี้ยวหันมาความ
อ๋อนี่ไงแต่งหน้า
แต่ง
ชอบใจ พี่แนน รักนะจ๊ะพี่แนนแนนแนน
ขานั่งข้างล่างไหมล่ะ นั่งข้างล่างเอาหมอน
มาหามาหาตุงเพิ่มพี่แนน เผื่อได้อีกห้าสิบแดง เปิดแล้วกำลังใจไม่อั้นนะครับ <laughs> มีน่ารักตอนจบ